วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
ฟา มาจากคำว่า Facilitator ซึ่งมีความหมายว่า วิทยากรกระบวนการ หรือเรียกว่า กระบวนกร วิทยากรกระบวนการต้องใช้ทักษะการเป็น Facilitation Skill ซึ่งมีหลายด้าน เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ทำหน้าที่กระตุ้นให้สมาชิกในกลุ่ม ในหน่วยงาน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตลอดจนเอื้อให้เกิดวัฒนธรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม สำหรับความเป็นมาของฟา เกิดจากการที่สำนักจัดการความรู้กรมควบคุมโรค ร่วมกับเสมสิกขาลัย จัดอบรมหลักสูตรวิทยากรกระบวนการให้กับสคร โดยสคร.3 เป็นหนึ่งในสคร.นำร่อง และได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมการอบรมจำนวน 5 คน เมื่อผ่านการอบรมแล้ว ได้มีการถ่ายทอดความรู้แบบพี่สอนน้อง สู่น้องฟาที่สคร.อีกจำนวน 20 คน
เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย ถึงฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกระบวนการ KM ในครั้งนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือได้เรียนรู้ในเรื่องของการต่อยอดความรู้จากพี่ที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าที่ฝังในตัวเขาที่เขาทำงานมาก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าได้มีเพื่อนใหม่ๆในสครที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปคอนแทคกับเขาแต่ทำให้เรามีประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้ เพื่อนกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ยังได้เข้าอกเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในการปฏิบัติงานยังไงเนี่ย การปฏิบัติงานอาจจะยังไม่ได้นำไปใช้ที่เป็นเด่นๆ หรือว่าเฉพาะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาเราอาจจะใช้ แนวทางหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาของ ผู้มีความเชี่ยวชาญที่เราได้ถอดบทเรียนมาใช้ในการดำเนินงานค่ะ
ครับสิ่งที่ได้จากการเป็นวิทยากรกระบวนการนะครับก็คือการทำงานอย่างไรนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับในการทำงานขั้นตอนหนึ่งเนี่ยมีบุคคลหลายๆบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ละบุคคลเนี่ยทำหน้าที่อะไร นะครับดังนั้นเนี่ยการแบ่งหน้าที่หรือว่าบทบาทของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะส่งผลให้งานเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่น ส่วนการใช้กระบวนการนะครับ เข้ามาทำงานนะครับด้วยความเป็นผู้ประสานงานโครงการแล้วนะครับ คิดว่าแต่ละโครงการที่มันจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากขาดความร่วมมือกันนะครับ หรือว่าฟันเฟืองของแต่ละส่วนงานนะครับ บทบาทของแต่ละคนที่ไม่ชัดเจน ก็จะทำให้โครงการเนี่ยดำเนินไปได้อย่างไม่ราบรื่นนะครับ ดังนั้นวิทยากรกระบวนการเนี่ยเป็น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้กระบวนการเนี่ยรันไปได้ โดยที่ไม่เกิดอุปสรรค หรือว่าทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของโครงการนั้นครับ
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการได้ทำงานร่วมกับคนนอกกลุ่มงานทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รู้จักนิสัยใจคอของเพื่อนร่วมงานต่างกลุ่ม เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการทำงาน สุดท้ายก็เกิดความสามัคคีในองค์กร และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการได้รู้ว่าการเป็น note taker ที่ถูกต้องนั้นทำอย่างไร ก็ขอขอบคุณพี่ฟ้าทุกท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ครั้งนี้มาให้ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย